กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้อง อยากให้เจ้าเห็นแจวเอานี่
เออ
ข้าวเหนียวมื้อนี้ซื้อกิน มาแต่
<laughs>
อาบน้ำมาแต่เฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้เป็นหมูย่างนะจ๊ะมีปีกไก่แล้วก็มีตับ แล้วก็มีแจ่ว ขุยพี่น้อง
มันเป็นแบบคือจัง คิวบ่ไอ้กินคิวออกก่อนเนาะ คิวของอีหยัง
หิวคือ
คือมดแดง
หมดแดง
คือมดแดงไม่อยู่คิว เฮ็ดเจียวเป็นตัวทีเลย
ร้านนี้บ่ค่อย
แม่นบ่โต๊ะสถานใด
เวิร์กปานใด ร้านนั้นละอิหยังก็เหมาแดงเอ็น พอกินได้ ข้าวเหนียวซื้อมาน้อยกว่าปะ
อืม
มาพี่น้องกินนำกัน หมูย่างไม้ละ5 บาท กับพวกไก่พวกหยังไม้ละ10 10 บาท คุยแจ่วบ่มีผัก พอกินได้เลยพี่น้องนะ
เจ้ามันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดใส่มดแดงเฮ็ดเป็นตัวทีเนาะ
หมูก็ออกเค็มๆหน่อย มีตับพร้อม บ่มีผักขาดแต่ผัก เห็นบ่ แซ่บหรือหิว
กินของไม่ขึ้น กระแดกน้อย
เดี๋ยวสิพาไปซื้อร้านหนึ่งอยู่สุรศักดิ์
อือหือ
ครับ
ประจำมาเลย แต่ว่ากับมีโอกาสได้กินแบบมันก็ใกล้จากหม้องพักนะโดนๆเทื่อ
รู้เลยน้องขอไป
แต่ว่าคุ้มค่าเพราะว่า
แซ่บไปเลยยอมรับแจ่วเพิ่น แจ่วพริกสดไหมมันแจ่วบอง มาพี่น้องเตรียมกัน มีดากไก่มั้ง
ฮะ ได้ดักเลย
นี่ดากไก่ มา10 บาทดากไก่ แจ่วบองนี่10 บาท ออกเข้มๆคิ้วๆมา
คิว มากินข้าว
หมูย่างหน้าวัดยางเอน
<laughs>
มา
กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ย แล้วตื่นนู่นแหละเย็น
ใครเก็บเศษซากอะพี่จิน
ๆ เออใช่
มันตายแล้ว3 วันแล้ว
เออ มันเป็นไรตาย นอนเฉยๆตายเลยได้ยินเสียงมันร้องอยู่นะ กัดกันตายอะเหรอ มันไม่ได้มีใครแบบ เหรอ
อย่างนั้นแหละเคยได้ยินเสียงบ่อยอยู่นะ
เออเออเหมือนร้องอย่างเงี้ย
เออเหมือนมันกัดกันนะ
เสียงแต่ก็ไม่ได้ดูอะ พอแล้ว
มาพี่น้อง เขา ข้าวเหนียว5 บาทมั้งข้าวหา
อ่างประเด็ก มียังไงอ่าง
แล้วก็พาไปกินอยู่ร้านอยู่ สามแยกสิไป ถ่ายมาจากน้องคอ มุ่งหน้าไป เทศบาลสุรศักดิ์มันจะอยู่หม่องสามแยกเลย
อันนี้เป็นรถเข็นขางทาง
ไม่รถเข็น
แต่ว่าความแสบระดับภัตตาคารเบ้ย
ฟรีน้ำพริกฟรีผักเนาะ หมูไม้ละ5 บาท
ซึ่งแบบเป็นหมูแบบ หมูแดดเดียวหมูแบบหมูสด
หมูย่างบ้านๆเนาะ
ก็แซ่บแห้ง
อันนี้ไก่ จำเบะ
ปีกไก่ จริง
เขาขายยามมื้อเช้าพี่น้อง ร้านที่ว่าอยู่สุรศักดิ์ ขายแต่ตี 5ไปมั้ง
ฮอดท้องของเขาหมดแล้ว
แล้วก็มือลองไปเบิ่งสายๆ อย่างนั้นก็บ่ทันลูกค้าย่างเอง โอ้ย เห็นไหม บ่มีผัก แซ่บเลยเหรอ
พี่วัดกินข้าว
กินครับ
มามาพี่
ได้อะไรกิน
หมูย่างวัดยางเอ็นอ่ะ
อันนี้มันก็สิเป็นน้ำมันมัน
อ๋อ มันหนาไปจัด มันโดนเดี๋ยวกินเทือ อยู่สวนสัตว์อะไรมันไกล ไกลจากหมองพัก
อ้าวเป็นไง
ไป
กึนนั่นกึนกึน กึนไก่
เอา พอกินได้ละ
แต่ว่าพวกไก่อะแต่ว่าจะแบบ ผิดหวัง
บ่ผ่านไปไหน
เพราะว่า คันเราบ่ใส่อันนั้น ซึ่งของมดแดงอะมันมีความขิวความ
อืม มันฉุนมันฉุน
อิหยังของมันอยู่แล้ว
แต่ว่าได้หลายอยู่10 บาท
ทำพ่อหลาย
10 บาท
ๆตำก็จะมันตัดเลี่ยนนะตัดความข้าวของไก่
ความเค็มความหวาน
อืม
ในความเผ็ด จำเบะ
อ่างก็แยก อืม
อันนี้หัวใจมัน มันบ่
ปอด
มันตายอ่ะ
ปอดมันใจว่างเนาะ
ไก่มีปอดอยู่บ่
อืม
กินเขามันเบิด
อืม
เป็นไง ว่ามันจับเป็นอัน เนื้อมันบ่ได้แทนหนังมัน หมูก็ได้
มันก็สิฝืนเนี่ยเพราะมันกินแบบง่ายๆไม่ผักเนาะ
แม่น ก็ได้อยู่
แต่ว่าแซ่บอยู่ แซ่บที่ว่า แบบหมูแบบเนื้อน้ำมันแบบ
มีอีกร้านหนึ่ง ไก่ย่าง อยู่สวนสุขภาพหนองค้อ ร้านแรกเลย ติดกับร้านเคฟ แซ่บมักแบบถึงเครื่องเนาะ
อืมมักกะโปแพงเครื่อง
หวานๆเค็ม
อืม บอกแบบบอกข้าวอ่ะ
ๆบ่ข้าว
เขาเดียวเบิดนะจ๊ะ อืม อืม ไปซื้อที่หาบ่มันมืดบ่ยามบ่เห็นบ่เลยแดดเอามามัน
หนังมัน
หนังมากจ้ะ แนมบ่เห็นเลยเนาะเลิกงานมากอะ ไปซื้อมากินเจแบบ ประมาณกินแล้วก็นอนเลยแบบบ่ต้องแบบลุกมากินข้าวว่าคันคนเราบ่กินข้าวเนาะมันก็หิวร้อนๆร้อนๆเนาะ
นอนยาวเลย ข้านตื่น
อัน นี้ก็กินแล้วก็พุ่นแหละที่หาโมงแลงค่อยตื่นกินกันนึง กินแล้วก็แล้ว สำหรับคนที่เฮ็ดงานกะดึกก็สิบ่มีแบบประมาณนี้
พอดีแหละตีหาเขากำลังย่างหมูขายพอดี
อืม โอเค
อันนี้บ่ผ่านมานะ แต่ว่าหมูก็พอกินได้โอเค
<laughs> บ่แม่นรู้สึกกินกัน
โอ้พื้นข้างห้องเนี่ย พอกันขึ้นหนาพี่น้อง
บ่แม่น
รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะ love you love you อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นแจบอกให้เราอันนี้ก็สิกินอีกได้อีกอยู่ ถามว่ามันแสบว่ามันแสบอยู่แต่มันขิวเสื้อนี่กินขิวหน่อยๆ
บอก
เอาช้างน้อยๆขอให้รักนานๆเด้อพี่น้องเด้อ มาลำบวยขึ้นลงหานแล้ว
บอกซ่าๆเขาว่าจะบอกไว้
ผิดพลาดเอาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
ว่าจะบอกไปละ สวัสดีค่ะ
<laughs>